สวัสดีค่ะเพื่อนโอเค เดี๋ยวแป๋วจะพาปลูกผักเอ่อไฮโดรโปนิกนะคะอ่าที่แป๋วเคยทำนี่แหละ แต่แป๋วยังแบบว่ายังเรียนรู้นะคะ ยังไม่เก่งพอ แต่แป๋วก็อยากที่จะโชว์เนาะ เพราะว่าอ่าบางบางคนนะ บาง เอฟ ซี แป๋วก็อยากเห็นเนาะ อ่า โอเค มันก็จะมีปุ๋ยนะคะ ปุ๋ย เอ บี นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าปุ๋ย A นะคะ น้ำจะเป็นสีแดงๆอย่างนี้ ส่วนปุ๋ย B นะคะ น้ำก็จะออกเป็นสีเขียวๆอย่างนี้นะคะ แล้วทีนี้กล่องโฟมขนาดนี้มันมันปล่องมันเป็นกล่องอ่าไอกล่องกุ้งกล่องมือสองนะคะ แป๋วก็สั่งมานะ แล้วทีนี้แป๋วก็จะใส่ประมาณหกสิบซีซีนะคะ แล้วก็นี่ มันเป็นสลัดนะคะ นี่เห็นไหมแป๋วก็เพาะไว้แล้ว ก็พอที่จะเอาลงได้แล้วอ่ะแล้วก็แป๋วก็จะใส่น้ำนะคะ น้ำนี่คือน้ำน้ำเอ่อประปา น้ำประปาบ้านเรานี่แหละแป๋วก็ไม่พักน้ำนะคะ เพราะมันเป็นน้ำประปาเฉยเนาะ อ่ะนี่แป๋วก็จะมีถ้วยตวงนะคะ อันนี้คือห้าสิบซีซีนะห้าสิบซีซีถ้วยตวงนะคะแต่แต่แป๋วจะใส่หกสิบนะคะ เพราะว่าเราเพาะครั้งแรกแหละ เราใส่หกสิบแล้วพอเราเพิ่มน้ำน่ะ อ่าเพื่อนๆอาจจะลดลงก็ได้ แต่ก็ไม่ลด แป๋วก็ไม่ลดนะคะ แป๋วก็จะใส่นี่ค่ะห้าสิบนะคะ ใส่แป๋วบีไอ้ปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ย เอ ก่อนนะคะ ก็อีกสิบนะคะอืมใส่ปุ๋ยปุ๋ย A เท่าไหร่ก็จะใส่ปุ๋ย B เท่านั้นนะคะแป๋วก็นึกว่าจะไอหมด อันนี้อันนี้คือปุ๋ย B นะคะแป๋วก็สั่งซื้อจากอินเทอร์เน็ตนะคะเขาเรียกปุ๋ย เอ บี เนาะ เพื่อนๆ search ดูเลยว่ามันง่ายมาก แป๋วว่าซื้อแบบผงนะคะ แล้วมาผสมเอานะคะ มันจะได้เยอะ แล้วก็มันถูกด้วย ถ้าเกิดเราซื้อแบบผสมมาแล้วอ่ะ มันได้น้อย แล้วมันแพง แล้วทีนี้ถ้าเกิดเราเอามาผสมเองมันก็ไม่ยากยุ่งยากเท่าไหร่ เพราะว่าเขามีวิธีการบอกว่าผสมยังไงอยู่แล้ว อ่า แล้วทีนี้แป๋วก็จะเปิดน้ำคล้ายๆกับเราต้องคนนะคะ แต่แป๋วก็จะใส่แบบประมาณนี้ เราไม่ต้องคนเลยไม่ต้องคนมันยุ่งยาก เพราะว่าเราเปิดน้ำฉีดใส่อยู่แล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอเค แล้วก็ฝาฝากล่องนะคะ นี่ฝากล่องนะคะ แต่ก็จะนี่แต่ก็จะทำความสะอาดนิดนึงก่อน แล้วก็มาปิดแล้วก็เราก็จัดการเนาะ โอเค เดี๋ยวแป๋วปิดกล้องแล้วก็ต่อใหม่ให้ดูนะคะ มันจะยาวเกินสำหรับการใส่น้ำนะคะ แป๋วก็จะเช็คดูนะคะ เพราะว่ากล่องโฟมเราอ่ะ อ่า บางบางบางกล่องโฟมมันก็จะไอ้แล้วทีนี้เราดูต้นกล้าเราด้วย เพราะว่าต้นกล้าเรายังเล็กใช่ไหมคะ เราต้องแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยรากต้นกล้ามันจะถึงน้ำนะคะ ให้มันถึงน้ำนะคะ ไม่งั้นมันตาย เราก็จะใส่ประมาณถึงนี่เลย อ่า โอเค เวลาเราเอา อ่า ฝาปิดนะคะ เวลาเราเอาเราต้นกล้าลงนะ เราก็เช็คด้วยนะคะ ว่าต้นกล้าเราอ่ะ มันถึงน้ำไหม ถ้าเกิดไม่ถึงนะคะ เราก็ต้องเพิ่มน้ำนะคะ เนี่ยยังสูงอยู่เลย เดี๋ยวก็ใส่จะใส่เพิ่มอีกนิดนึง จริงแล้วมันต้องคนแล้วนี่ถ้าเกิดเรามีฝักบัวเราไม่ต้องคนนะคะ เพราะว่ามันแบบอันนี้มันยิ่งกว่าคนอีก โอเคค่ะ น้ำก็ได้ระดับพอพอใจละ โอเค เดี๋ยวเรามาแยกต้นกล้าใส่กล่องโฟมกัน ส่วนอันนี้นะคะ แป๋วก็จะเราใช้อันเก่านะคะ อันนี้นะคะ สีขาวนะคะ เขาจะแข็งแรงนะคะ เราสามารถที่จะเอาใช้อันเดิมได้ แต่แป๋วจะใส่แค่หกรูนะคะ อันนี้นะ เพราะว่าอะไร แป๋วเคยปลูกแล้ว แล้วทีนี้มันชิดกันเกิน ถ้าเราใส่ แป๋วใส่ ถ้าเกิดแป๋วใส่เก้าหลุมนะ ชิดเกิน แล้วก็มันเขาไม่ ไม่มีพุ่มสวยเลย แล้วทีนี้ครั้งที่สองเนี้ย แป๋วก็จะใส่แค่หกหลุมนะคะ หกต้นนะคะ หก หกต้น โอเคค่ะ นี่ค่ะ เราสามารถเปิดดูได้นะว่ารากเขาเนี่ย รากเขาเยอะเนาะ โอเค บางคนก็อาจจะปล่อยไว้ให้เขาสูงกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่แป๋วคิดว่าเขาเอาลงได้แล้ว แป๋วถึงจะเอาลงนะ แต่ทีนี้ตอนที่แป๋วทำ แป๋วก็ไม่ได้เอาขอบออกนะคะ เราก็สามารถที่จะดึงขอบออกก่อนก็ได้นะ แต่ทีเนี้ยกระจาดสีชมพูเนี้ยมันใหญ่อยู่ มันก็เลยเข้าได้ แป๋วก็เลยไม่ได้ดึงออกตั้งแต่แรกนะคะ เราก็สามารถดึงออก อันนี้เลยก็ได้ ไว้นี่แหละ โอเคค่ะ เราก็จะทำสลัดก่อนนะคะ เออ เออ อันนี้ก็ทำไมมีสองต้นนะคะนี่ ดูรากเขานะคะ นี่ดูรากเขา เราก็จะใส่เลย เราสามารถที่จะใส่ไปอย่างนี้ก็ได้นะคะ เขาจะได้แบบว่าไม่กระทบกระทั่งอันนี้เกินไปเนี่ยรากเขา แล้วก็เอาลงเลย เราเราต้องเช็คด้วยนะว่ารากเขาถึงน้ำหรือยังนะคะ ถึงน้ำถึงน้ำไหมนะ ถ้าเกิดน้ำยังสูงอยู่เราต้องเพิ่มน้ำนะคะ แต่ทีนี้แปลว่า มันสูงแล้วแหละมันมันได้แล้วระดับนะคะแล้วก็ใส่อย่างนี้เลย นะคะ นี่ใส่ไปแค่ครึ่งเดียวนี่อันนี้ตามครูนะคะครูทางอินเทอร์เน็ตนี่เยอะมากเลยแต่แป๋วก็ไปเปิดดูไป search ดูแล้วก็ จำเอามาทำนะคะเพราะว่า เรา เราดูวิดีโอคนไหนนะคะที่เราแบบว่าทำแล้ว ทำแล้วมันได้ผลก็ถือว่าเขาเน่ะเป็นครูเรานะคะ เยอะมากตอนนี้เขากำลังฮิตกันนะคะเพราะว่าเราสามารถที่จะปลูกกินเองทานเองได้โดยที่แบบว่าปลอดสารพิษนี่ค่ะเอาไปแค่ครึ่งเดียวนะคะรากเขาก็อยู่ข้างล่าง เราต้องเอ็กชัวร์ว่ารากเขาเนี่ย ถึงน้ำนะคะ งวดนี้แปลใส่แค่หกต้นแปลไม่ได้ใส่เก้าต้นเพราะว่าเขาเบียดกันเกิน งวดก่อนนี้เบียดกันเกินเบียด นี่ค่ะ แล้วทีนี้แปลก็จะใช้หมดเลยกล่องโฟมสามกล่องนี้คือว่างแล้วแปลก็จะใส่ให้เต็มหมดเลย อันนี้ต้นเล็กมากเลย แล้วก็เราดูนะคะว่ารากเขาอ่ะมันยาวยาวขนาดไหนแล้วที่นี้เราก็สามารถที่จะแบบว่าเอาฟองน้ำลงมาอีกนิดนึงก็ได้เพราะว่าจะได้แน่ใจว่ารากเขาน่ะถึงน้ำ ยังยังเรียนรู้อยู่นะคะยังไม่ได้เก่งนะคะแต่ก็อยากที่จะโชว์เพื่อนๆเนาะ นี่ แต่ผักกระจ้อนนะคะผักกระจ้อนแป๋วไม่ได้เพาะอย่างนี้นะผักกระจ้อนแป๋วก็จะเอาอ่าเมล็ดน่ะ เอ่อ เมล็ดใส่ฟองน้ำเลยนะคะแต่ผักสลัดอ่ะแป๋วต้องเอาไปบ่มนะคะคือเอาใส่ในกล่องแล้วแป๋วจะทำวิดีโอดูให้ดูอยู่ก็เรียนจากครูเหมือนกันนั่นแหละครูทางอินเทอร์เน็ตนะคะก็ใส่ทิชชู่แล้วก็ฉีดน้ำให้ชุ่มแล้วก็เอาเมล็ดเรียงนะคะแล้วก็ทิชชู่ปกข้างบนแล้วก็ฉีดสเปรย์ฟอกกี้นะคะใช้ฟอกกี้ฉีดแล้วก็เราเข้าในตู้เย็นหนึ่งคืนแล้วก็ออกมาแล้วทีนี้เอามาไว้อีก อีกหนึ่งวันถ้าเกิดรากเขาขึ้นนะคะเราก็สามารถที่จะเอามาลงนี้ได้เลยแต่กระจ้อนน่ะเราสามารถที่จะเอาลงฟองน้ำได้เลยเดี๋ยวงวดหน้านะคะงวดนี้มัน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 งวดนี้น่ะถือว่าได้ผลแป๋วก็ต้องศึกษาก่อนแล้วก็ดูก่อนเนาะถ้าเกิดได้ผลแป๋วถึงจะทำวิดีโออ่ะ <laughs> โอเคค่ะกล่องนึงผ่านไปเสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวแป๋วจะขอทำไปเรื่อยๆ นะคะแป๋วปิดกล้องแล้วทำไปเรื่อยๆแป๋วก็จะใส่ประมาณนี่แหละ ยังไม่รู้จะกล่องโฟมจะพอไหมก็รอดู โอเคค่ะเดี๋ยวแป๋วอัปเดตว่าอ่าแป๋วได้กี่กล่องเนาะโอเคค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ สรุปแล้วได้สี่ สี่กล่องนะคะ แล้วทีนี้ที่แรกว่าจะใส่แค่หกใช่ไหม มันไม่หมดค่ะ เสียดาย ก็เลย ก็เลยต้องใส่ได้ใส่เก้าเหมือนเดิม แล้วทีนี้เขาก็ อ่า เพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆทำนะคะ ก็สามารถที่จะ อ่า ไว้ให้ต้นกล้าตัวต้นใหญ่กว่านี้นิดนึงก็ได้ เขาจะได้แบบว่า เอ่อ รับแสงแดดได้เต็มที่ แต่แป๋วก็มีหลายอย่างที่ต้องทำก็เลยแบบว่าต้อง ก็เลยทำเลย อ่า แต่ทีนี้เพราะว่าเรา เราทำกินเฉยๆ ทำกินคนเดียวรู้ ทำกินแบบครอบครัว ก็เลยแบบว่าไม่ได้ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมาย อ่า นี่นะคะ เนี่ย ถ้าเกิดใส่เก้าหลุมเขาก็จะแน่นกันขนาดนี้อะค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เราทำกินครอบครัวเนาะ นี่ ก็เว้นระยะห่างนิดนึง จะได้แบบว่าไม่เบียดกันขนาดนี้นะคะ นี่แป๋วก็ยังยังไม่ เอ่อ เอาลิใบข้างล่างออกเนาะ โอเคค่ะ นี่แหละค่ะ ก็ได้สี่กล่องนะคะ แล้วมีส่วนที่เหลือนะคะ ส่วนที่เหลือคือผัก อ่า กวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ แป๋วก็จะทำการรีไซเคิลเหมือนเดิม รีไซเคิลเหมือนเดิมคือนี่เลยค่ะ เอากล่องโฟมมาตัดนะคะ แล้วก็เอาใส่กระมัง เพราะว่าแป๋วมีกระมังเยอะนี่ แต่กล่องโฟมมันเหลือแค่แผ่นเดียว นี่สิ แล้วทีนี้ อ่า ผักกวางตุ้งฮ่องเต้มันก็เหลือ นี่เลยค่ะ แป๋วก็ต้องแบบเอาใส่ เสียดายอ่ะ ทำเอา เนี่ย ก็ใส่เอา ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ อันนี้คือสลัด เขาก็เพิ่ง เพิ่งขึ้นเนาะ เขาขึ้นช้า ไอ้กลุ่มหนึ่งได้ ได้ ได้ ได้แยกออกแล้ว แต่อันนี้ยังขึ้น เพิ่งขึ้น <laughs> อันนี้แป๋วลองหว่านลองดูนะ ผักชีนะคะ แป๋วก็ลองหว่านใส่โฟมลองดูก็ มันไม่ มันไม่ได้ผลดีเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่าบางครูเขาก็บอกว่าหว่านได้ แต่ทีนี้ก็ อืม มันก็ไม่ได้ผล แต่ก็ อย่างว่าเลยเนาะ เราก็เรียนรู้กันไปเนาะ อ่า ทำไปเรียนรู้ไป บางทีก็ประสบความสำเร็จ บางทีก็ อ่า ล้มเหลว มันก็เรียน เรียนใหม่ อ่า นี่ค่ะ นี่คือประสบความสำเร็จนะคะ คือแบบเขาต้นใหญ่ต้นอวบมาก ภูมิใจมาก แต่ไม่ก็มีบาง แต่ดูนะคะ ปลูกใส่น้ำนะคะ ไฮโป ไฮโดรโปนิกนะคะ แล้วก็ปลูกใส่ดินนะคะ นี่ ดินตอนแรกเขารู้สึกว่าจะงามกว่า กว่าใส่น้ำอีก แล้วทีนี้พอไปเอามางาม น้ำ น้ำปุ๋ย เอ บี นะคะ เบียดเลยค่ะ เบียดเลย ก็นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ กระเจี๊ยบแป๋วไม่รู้แป๋วจะมีเวลาเอาลงดินเมื่อไหร่ ก็ ก็ต้นยืดมากแล้ว แล้วก็เขาอยากได้ เขาอยากลงดินละ แต่ก็ ปีกเวลา ไม่รู้จะทำอะไรมั่งแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกอะ ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายเพราะว่าทำทำทำสวนเราเองทำกินทำปลูกเองกินเองอะไรประมาณนี้ ปลูกไว้กิน <laughs> ไม่ได้ปลูกไว้ขายก็เลยไม่ซีเรียสเท่าไหร่นี่ค่ะ โอเคค่ะนี่แหละค่ะเดี๋ยวอัปเดตนะคะตอนเขาโตแล้วเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะคะวันนี้คือวันถ่ายทำคือวันที่ยี่สิบแปดนะคะยี่สิบแปดอ่าพฤศจิกายนนะคะ ยี่สิบแปดพฤศจิกายนสองห้าหกหกนะคะอ่าถ้าเกิดเดี๋ยวเขาโตใหญ่ต้นใหญ่นะเดี๋ยวแป๋วก็จะอัปเดตให้ดูนะคะโอเคค่ะ นี่แหละค่ะกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ นี่แป๋วก็จะใส่ประมาณนี้นะคะใส่อย่างนี้เลยนะคะใส่บนฟองน้ำเลยนะกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะแล้วก็กระจ้อนเหมือนกันนะคะแป๋วก็ทำเหมือนกันนะคะนี่โอเคค่ะบาย